สวัสดีค่ะน้องๆนะคะ วันนี้น้องๆอยู่กับพี่ชามาภัทราพรวัฒนพดุงศักดิ์นะคะ อาจารย์จากสถาบันกวดวิชา Neo Physics Center นั่นเอง เย้นะคะพี่ชามาเนี่ยจะมาขอแนะนำคอร์สดีๆนะคะ ก็คือคอร์สใหม่ของเรา ชื่อว่า TU Exam Physics นั่นเองค่ะ คอร์สนี้เลยนะคะ คอร์สนี้นะคะเป็นคอร์สที่เหมาะสำหรับน้องๆ ที่กำลังจะเตรียมตัวสอบเข้าม.ปลายของโรงเรียนชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเตรียมอุดม มหิดลวิทยานุสรณ์กำเนิดวิทย์ หรือว่าโรงเรียนดังประจำจังหวัดทุกจังหวัดเลยค่ะ โดยที่อาจารย์ Neo Physics เนี่ยได้รวบรวมข้อสอบจากหลากหลายแหล่งมาก ไม่ว่าจะเป็นแนวข้อสอบเข้าม.4 จริงๆ ข้อสอบฟิสิกส์โอลิมปิก ข้อสอบ IGSO Textbook จากต่างประเทศต่างๆ เลย แล้วเนื้อหาที่อยู่ในคอร์สนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาทุกบทของม.ต้น ได้แก่ม.1 กลศาสตร์ม.2 นะคะ เป็นเรื่องบรรยากาศของเหลว แล้วก็แสงและการมองเห็นม.3 ได้แก่ไฟฟ้าและวงจรอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง คอร์สนี้นะยังมีการแถมข้อสอบที่เกี่ยวกับม.4 บางส่วนด้วย ไม่ว่าจะเป็นวงกลม projectile เบื้องต้นเป็นต้นนะคะ แล้วใครล่ะนะคะที่เหมาะกับการสมัครคอร์สนี้ก็คือน้องๆที่ตั้งใจจะสอบเข้าม.4 โรงเรียนดังนั่นแหละ แต่น้องๆต้องมีความรู้ม.1 ม.2 ม.3 ของฟิสิกส์มาครบทุกบทแล้วนะคะ เพราะว่าคอร์สนี้เนี่ยเราจะเป็นการดึงความรู้ของน้องๆ มาใช้ในการประยุกต์ทำโจทย์เลยนะคะ แต่ในบางข้อนะเราก็จะมีการสอดแทรกทฤษฎีสำคัญให้น้องๆ เพื่อที่จะทำให้น้องๆเนี่ยทบทวนได้ง่ายขึ้น นอกจากนั้นแล้วนะ เรายังมีแถมเทคนิคการจำแล้วก็เทคนิคการทำข้อสอบเร็วให้น้องๆอีกด้วย ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีข้อสอบยังไงบ้างล่ะ มีถึง 5 ชุดด้วยกัน แต่ละชุดเนี่ยมี 25 ข้อนั่นเองนะคะ โดยที่อาจารย์ Neo Physics เนี่ยได้คละบทให้น้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะให้น้องๆเนี่ยใช้เวลาในการทำ1ชุด 1 ชั่วโมงครึ่ง หลังจากน้องๆทำข้อสอบโดยการจับเวลาเสมือนจริงแล้วเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าบทไหนที่น้องๆพอทำได้ บทไหนทำไม่ได้เลย ไม่เข้าใจทฤษฎีเลย ประยุกต์โจทย์ไม่ได้เลยนะคะ จะทำให้น้องๆเนี่ยไปโฟกัสถูกต้องว่าเราควรจะใช้เวลากับบทไหนมากที่สุด หลังจากทำข้อสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูเฉลยข้อสอบละเอียดในวิดีโอของอาจารย์นะคะ ที่เตรียมไว้ให้กับน้องๆแล้วนะคะ คอร์สนี้ใครสอนบ้างนะคะ ก็จะมีอาจารย์พิสิทธิ์อาจารย์พี่กายภัทรพล แล้วก็อาจารย์พี่ชมาภัทราพรนั่นเอง หลังจากจบการเรียนคอร์สนี้นะคะ ที่น้องๆจะได้ก็คือ1นะคะ เราจะได้เรียนรู้แก่นแท้ของทฤษฎีวิชาฟิสิกส์อย่างแท้จริงทำให้น้องๆสามารถประยุกต์ใช้การทำโจทย์ได้ด้วยตนเอง 2 คือนะคะ จากการทำข้อสอบทั้งหมด 5 ชุดเนี่ยทำให้น้องๆไม่ตื่นสนามสอบ แล้วก็สามารถมองโจทย์เนี่ยมองออกเลยว่าข้อนี้เป็นเรื่องอะไรนะคะ ใช้ความรู้บทอะไรเข้ามา และสุดท้ายนะคะ น้องๆจะทำข้อสอบได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ใช้เทคนิคการจำที่ได้สอนเนี่ยทำให้น้องๆทำข้อสอบทันเวลานั่นเอง สุดท้ายนี้นะพี่ชมาก็จะขอฝาก คอร์สดีๆนะคะ คอร์ส TU Exam Physics ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องๆนะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆที่อยากเตรียมสอบเข้าเตรียมอุดมมหิดลกำเนิดวิทย์หรือโรงเรียนชื่อดังทุกแห่งเลย แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับเพจ Facebook Neo Physics Center ด้วยนะคะ วันนี้พี่ชมาก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย